สวัสดีจ้าทุกคนคลิปนี้เรามาแต่งหน้า drag กันอีกแล้วเนาะก็จะเป็นลุคตามนี้เลยนะจ๊ะอาจจะดูแบบเยอะแยะอลังการนิดนึงเนอะอ้าวโอเคเราก็ทำการลงรองพื้นหรือว่าเก็บคิ้วไปเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะมาลงคอนซีลเลอร์เพื่อทำการไฮไลท์กันเลยนะจ๊ะสำหรับใช้ผลิตภัณฑ์ของอะไรนั้นมีเขียนเอาไว้แล้วนะจ๊ะในวิดีโอนะจ๊ะใครมาถามเดี๋ยวจะโดนหยิกหัวนมนะคะเธอนะคะถามแล้วไม่ยอมอ่านนะจ๊ะนางพวกนี้นี่ต้องโดนนะจะต้องโดนอ่ะเราก็จะลงบริเวณใต้ตาแล้วก็บริเวณสันจมูกอย่างนี้พอเสร็จแล้วเราก็จะใช้แป้งลอร่ามาซิเย่นะจะทำการเซตผลิตภัณฑ์เนื้อครีมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบนใบหน้าแบบนี้เลย อ่ะลงไปโบกไปโบกไปเสร็จแล้วเราก็จะใช้แป้งเนี่ยอ๋อทาบริเวณคิ้วที่เราได้ทำการลบนะจ๊ะอ่ะสำหรับใครอยากจะรู้ว่าลบคิ้วอย่างไรนะจ๊ะไปดูคลิปที่แต่งหน้า drag look สีน้ำเงินเอานะจ๊ะต่อมาใช้แป้งเซซานเป็นแป้งที่สีพอดีกับผิวนะจ๊ะทาบริเวณตรงในส่วนที่ไม่โดนในส่วนที่เราทำการไฮไลท์นะตรงไหนที่ไฮไลท์เราจะไม่ทาทับเราก็จะเว้นว่างเอาไว้นะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวสีมันปนกันเนาะอ่ะอุ้ยตายแล้วอันนี้เราก็ลืมนิดนึงนะเราลืมเอากาวมาเก็บตรงบริเวณไรผมนะเราก็เอากาวมาเก็บไรผมนิดนึง อยู่เวลาเซวิกแล้วผมมันจะแบบว่ากรุยกรายออกมาอ่ะเก็บนิดนึงเก็บเขานิดนึงเข้าไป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  ต่อมาเราก็จะใช้อายไลเนอร์นะจ๊ะทำการตีกรอบให้กับชีวิตนิดนึงนะจ๊ะเราก็จะวาดกรอบขึ้นไปแบบนี้เลยนะอ่ะวาดขึ้นไปอันนี้จะวาดแบบสูงมาก <laughs> super super แห่ง cat eye นะเออเสร็จแล้วเราก็จะถมบริเวณที่เอาอยู่ในช่องว่างทำให้เต็มต่อไปนี้นะจ๊ะ ก็ระบายไปเรื่อยๆเลยอันนี้เราก็จะใช้เป็น liquid liner นะจ๊ะเป็นแบบว่า liquid liner จิ้มจุ่มนะเพราะว่าจะได้ไม่เปลืองถ้าแบบใช้เป็น pencil อะไรนะ pen liner ใช่ไหมมันก็จะเปลืองเกินไปเนาะมันจะหมดเร็วนะ อ่ะลงมาข้างล่างด้วยนิดนึงนิดนึงเออแล้วก็ลากขึ้นไปนิดนึงอันนี้เราจะเปลี่ยนอายไลเนอร์นิดนึงนะอันนี้จะใช้เป็น pen liner เพราะว่าหัวมันจะเล็กหน่อยนึงนะจะสามารถลากเส้นได้ละเอียดนิดนึงแล้วก็มาจิกหัวตากันนิดนึงนะจ๊ะแต่ว่าอันนี้จิกเบาๆก่อนเดี๋ยวเราเข้ามา เก็บตกรายละเอียดทีหลังอ่ะต่อมามาเราจะใช้ดินสอสีขาวนะจ๊ะจาก Golden Rose นะจะทำการวาดดังนี้เลยอุ้ยตายแล้วตกขอบตกขอบมองไม่เห็นนะจ๊ะก้มหน้าเยอะเกินไปนะอ่ะก็ดูกันไปทำตามนี้เลย ระบายข้างบนด้วยระบายข้างบนแล้วก็ไล่ลงมาข้างล่างตรงใต้ตาแบบนี้นะจ๊ะสองข้างเลยอุ้ยตายแล้วอันนี้ทำไมวิดีโอมัวอย่างเงี้ยคน ขอโทษทีนะจะไม่เอาโฟกัสกล้องที่ใช้ก็ไม่ auto focus นะจ๊ะไม่มีคนช่วยถ่ายถ่ายเองก็มองก็ไม่เห็นนะจ๊ะเออเอาตายแล้วเบอร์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  อ่ะอย่างนี้เลยเป็นไงสวยไหมล่ะ <laughs> ส่วนสะพังพลูต่อมานะจ๊ะจะใช้ดินสอสีฟ้าจาก Golden Rose อีกเช่นเคยก็วาดข้างบนแบบนี้เลยนะจ๊ะเอาวาดขึ้นไป แต่ว่าก็ยังไม่ต้องเกลี่ยนะไม่เป็นไรแล้วก็วาดให้เป็นเส้นโค้งเส้นขอบไปก่อนนะจ๊ะ เออนี่ก็ทาขึ้นไปเหนือตรงบริเวณคิ้วจริงของเราแล้วนะทาทับคิ้วจริงไปเลยไม่เป็นไรนะจ๊ะอาทาไปอย่างนี้ เอ่อให้เชื่อมต่อกันนิดนึงเสร็จแล้วเราก็จะใช้อายแชโดว์สีฟ้าจาก Palette Pandora Box จาก The Bakery ซื้อที่ร้าน Beauty Buffet แต่ว่าตอนนี้ไม่มีขายเลยนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็น Limited Edition Only เท่านั้น แล้วก็ทาทับไปบริเวณตรงที่เราวาดไปก่อนหน้านี้นะ เออให้สีมันดูฟุ้งๆขึ้นไปหน่อยนึง ก็จะประมาณนี้ โอ้ตายแล้วนางสารแนจะทาไปทำไมนางสารแนมาติดตรงอายไลเนอร์สีดำจ้ะอุ้ยพวกอยากมีส่วนร่วมนี่เห็นไหมเลยต้องเอาอายไลเนอร์สีดำนี่มาทำการทาทับเลยนี่ สารแนจริงๆเลยนะนางอายไลเนอร์เอ้ยอะไรนะนางอายแชโดว์สีฟ้าตัวนี้นี่ ทาไม่ดีโทษปี่โทษกลองแล้วคุณ อ่าจิกหัวตานิดนึงจิกหัวตานิดนึงนะอ่ะจิกลงมาตรงหัวตาล่างด้วยนิดนึงนะจ๊ะอ่ะก้มหน้ามากเกินไปมองไม่เห็นอีกเออใครว่างๆมาช่วยฉันถ่ายทีสิ <laughs> เอาโฟกัสแล้วว่าก้มหน้าเยอะเกินไปมองไม่เห็นตัวเองโอ้ตาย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 อ่ะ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 ต่อมาใช้อายแชโดว์สีขาวจาก The Bakery นะจ๊ะทาบริเวณตรงอ่อมเหนือขึ้นมาจากตรงสีฟ้าเนาะเออทาทาทาไปนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะวาดคิ้วเหนือขึ้นไปบนนี้ก็จะได้เป็นว่าเออสีสว่างใต้ท้องคิ้วอะไรอย่างนี้เนาะเธออ่ะคิ้วสูงมากนะแต่ว่า ตอนนี้เราก็จะมาลงอายแชโดว์สีดำนะจ๊ะก็ลงไปตรงบริเวณข้างล่างแบบนี้เลยให้มันดูฟุ้งๆหน่อยแล้วก็เส้นหนาๆนิดนึงนะจ๊ะ ต่อมาเอาเอานางสีฟ้าสารแนเมื่อสักครู่นี้แหมยังมีส่วนร่วมนะจ๊ะทาข้างบนอ่ะฉันให้เธอมีส่วนร่วมมาลงมาทาข้างล่างด้วยเลยนะจ๊ะสารแนดีนะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ ต่อมาใช้อายแชโดว์สีดำทำการวาดตรงบริเวณเบ้าตานะจ๊ะให้ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นแบบนี้เลยเนาะเรียกว่าเบ้าตาได้ปะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรเนาะอ่ะสองข้างก็ทาไปให้เหมือนกันแบบนี้เลยนะจ๊ะเธอ ต่อมาอ่ะขั้นตอนการเขียนคิ้วนะจ๊ะใช้ดินสอเขียนคิ้ววาดวาดโครงไปก่อนนะว่าเราจะให้คิ้วมันอยู่ประมาณไหนอย่างไร ก็วาดไปสองข้างอย่างนี้เลยเนาะ เป็นการวาดคิ้วแบบว่าคิ้วเหนือคิ้วเนี่ยนะคนเออคิ้วปลอมเหนือคิ้วจริงว่ะอ่ะเสร็จแล้วเนาะเราก็จะทำการระบายแบบแรงเงาแรงเงาคนนิดนึงเนาะเออใช้คำว่าแรงเงาว่ะ <laughs> แรงเงานิดนึงบริเวณตรงส่วนของหางแล้วก็ขึ้นมาถึงตรงกลางๆคิ้วเนาะแล้วก็จะเว้นตรงแถวแถวหัวไว้หน่อยนึงเนาะเพราะว่าตรงแถวแถวหัวเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวอื่นนะมาทาเพื่อทำการไล่เฉดสีกันนิดนึงเนาะซึ่งเราก็จะใช้เป็นเอ่อเจ้าตัว bronzer จาก Canmake มาทำการทาบริเวณตรงหัวคิ้วนางจะไล่เฉดสีกันนิดนึงเนาะแล้วก็ทำการทำหัวคิ้วให้มันดูตัดๆเฉียงๆนิดนึงก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องทำแบบนี้คือเราก็แบบไปดูคนอื่นเขาแต่งมาไงเลยเห็นเขาวาดแบบนี้แล้วก็เออวาดบ้างดิ <laughs> หัวคิ้วตัดๆอย่างนี้ว่ะเออก็งงๆนะก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมวาดอย่างนี้แต่เธอเออวาดไปวาดไปวาดไป ต่อมาใช้ palette ออก glitter วงวิงนะจ๊ะจากไอเคล่านะที่เป็นสีฟ้าแบบนี้นะจะมาทาบริเวณตรงสีฟ้าแบบนี้เลยตาจะได้ดูบุงบิงกระดุงกระดิงกุงกิงกิงกล่องแก้วแก้วเกียงไกรบ้านสีวิไลมีบันไดตอกแตกนะคะคุณ โอเคแอบติดขนตาปลอมมาแหละบนแล้วก็ล่างนะแบบนี้เออขนตามาแน่นมากอ่ะอุ้ยสวยละสิเธอ <laughs> ต่อมา shading จมูกนิดนึงใช้เจ้าตัว bronzer Canmake มาตะกี้นี้นะคะทำการวาดจมูกกันนิดนึงแบบนี้เลยก็วาดวาดวาดไปแล้วก็อ๋ออันนี้เราจะใช้เป็นแปรงเล็กๆวาดอะเออมันจะได้แบบว่าเส้นขอบคมๆนิดนึงแล้วก็ทำบริเวณตรงปลายจมูกให้เหมือนกับว่าอ๋อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นมุมมุมขอบจมูกตรงปลายแบบเนี้ยเออ มีความรู้สึกเหมือนเนี่ยเหมือนใส่ซิลิโคนมาซิลิโคนโซตักแตนมา <laughs> มีตรงสันแล้วก็เว้นมาตรงปลายจมูก ต่อมาเราก็จะใช้เป็นไฮไลท์ใหญ่บานบึ้มอลังการจากแบรนด์อินกริดนะก็ไฮไลท์ไปเลยเสร็จแล้วเราก็จะใช้ บรอนเซอร์จาก The Balm Bahama มานะจะทำการ bronzer ข้างแก้มแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้เป็นเจ้าตัว blush สีชมพู จากแบรนด์เลเม่อย่างนี้เลยนะก็เป็น blush สีชมพูที่บอกว่าไม่ได้ชมพูปี๊ดมากก็ชมพูบอกว่าชมพูนมนมนิดนึงก็ทาแก้มนิดนึงให้ดูแบบว่าบรุ้งบริงใสๆนะจ๊ะแต่งหน้าลุคใสๆก็ต้องทาแก้มใสๆแบบนี้ต่อมาเอาเอาไฮไลท์จากอินกรีดเนี่ยทำการทาบริเวณหน้าแก้มน่าจะดูดูพุ่งนะจ๊ะพุ่งออกไปนอกโลกเลยอะคนเออสวยละสิงานละสวยละสิอย่างเงี้ยเลยนะแล้วเราก็จะเอาแป้งนะแป้งที่เราทาไปทีแรกนะแป้งแป้งพับจากเซซานน่ะนะทำการทาบริเวณตรงออกขอบนะจ๊ะจะได้เป็นแบบเงี้ยอย่างเงี้ยนะอย่างที่เห็นอย่างเงี้ยแหละนะเออฉันก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่า <laughs> เรียกว่าอะไรก็อย่างเงี้ยแหละเธอเออนะ ทาไปเลยอืม เก็บเป็นขอบเชีย อ่าแบบนี้โอเค เสร็จเรียบร้อยก็ได้ขอบอย่างนี้เลยนะเธอมั่วต่อมาเราก็จะทำการ bronzer มาทาบริเวณขอบ jawline กันนิดนึงนะจ๊ะเออ ขอบกรามจะได้ดูชัดขึ้นนะจ๊ะจะได้ไม่เป็นคนบ้ากามนะคนกามเยอะเชียแม่ เก็บกรามนิดนึง อ่ะทาไปทาไปต่อมาเราก็จะใช้ลิปสติกเนื้อ matte จากจอดาน่านะจะเป็นสีชมพูนมๆอีกแล้วน่ารักก็สีนี้น่ารักมากเลยก็ทาปากทั่วปากไปเลยจังซีจังซีนะคน อันนี้มีกลิ่นเนี่ยนะจะมีกลิ่นหอมๆอ่อนๆนั่นแหละแบบว่า โอ้ยมันกลิ่นกลิ่นดีอ่ะเออแล้วก็เป็นลิปสติกเนื้อ matte ที่แห้งไวโคตรคือเคยใช้หลายยี่ห้อก็อาจจะต้องบอกรอสักนาทีหนึ่งสองนาทีอะไรอันนี้รอไม่ถึงนาทีบอกว่าตดยังไม่ได้หายเหม็นเลยคุณแห้งแหละแห้งไวมากต่อมาเราก็จะใช้ eye pencil นะจ๊ะอุ้ยตายแล้วหัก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 นิดนึงเนาะ <laughs> โอเคหักไม่เป็นไรจะหมุนออกมาได้เพราะว่านางเป็นแบบหมุนนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็น eye pencil จากยี่ห้อ Golden Rose นะจ๊ะเอามาทาบริเวณขอบปากแบบนี้เลยขอบปากจะดูชัดแบบนี้นะจ๊ะอ่ะต่อมาเราก็จะเอาดินสอสีขาวจาก Golden Rose เนี่ยมาทาบริเวณตรงกลางปากนิดนึงแล้วก็เอานิ้วเกลี่ยๆนิดนึงนะจ๊ะให้ปากดูแบบว่ามีสีสันแบบว่าอ่อมไล่สีอ่อนแล้วก็มา เฉดเฉด gradient ของสีกันนิดนึงเนี่ยคน เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นลิปกลอสจากลูนาโซซึ่งดูอันนี้เป็นสีชมพูแต่ความจริงทามาแล้วไม่มีสีนะจ๊ะเธอเราก็จะทาเป็นกลอสใสเนาะทาทับไปแล้วก็จะเอานิ้วแตะๆนิดนึงโอเคก็แค่นี้ละการแต่งหน้าลุคนี้ก็เรียบร้อยสวยสะพรั่งพรูฟริง เป็นไงล่ะฉันสวยไหมล่ะเธอดูสิดูไปดูมาฉันก็เหมือนเป็ดนะเนี่ย <laughs> รู้สึกตัวเองเหมือนเป็ดยังไงก็ไม่รู้แต่ยังไงฉันก็สวยฉันก็มั่นใจว่าฉันสวยมากแบบนี้ใครลองแต่งตามดูก็ได้นะจ๊ะไม่ว่ากันถ่ายรูปมาให้ดูด้วยอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะแล้วก็กดตรงบริเวณกระดิ่งด้านล่างใต้คลิปนี้ด้วยเวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนกันนะจ๊ะบ๊ายบายลาก่อนแล้วจ้า